พ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ออม พ่อซื้อข้าวมาฝากหนูอะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรลูก ออม
คะพ่อ
หนูอยากไปทำงานกับพ่อไหม เดี๋ยวพ่อฝากงานให้
หนูยังไม่อยากไปค่ะพ่อ หนูอยากอยู่กับมิวที่นี่ค่ะ
ได้ แต่ถ้าลูกมีอะไรให้พ่อช่วย บอกพ่อได้ตลอดนะ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วพ่อกลับก่อนนะลูก
สวัสดีครับ
พ่อคะ
มีอะไรเหรอลูก
หนูขอเงิน500ได้ไหมคะพ่อ พอดีเงินที่มีอยู่ตอนนี้ น่าจะไม่ถึงสิ้นเดือน เงินเดือนหนูไม่ออกมา2 เดือนแล้วค่ะ
ได้สิลูก อ่ะนี่ลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณครับ
นี่มันยีออมนี่ คุณโอแวร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบีม วันนี้คุณบีมสวยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้คุณวอแวร์ก็แต่งตัวดูดีเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับ
งั้นเรามาเริ่มคุยงานกันดีกว่าค่ะ
ครับครับ ใบเสนอราคาที่ผมส่งให้ไปทางเมล คุณบีมได้รับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่า บีมว่า ราคามันสูงไปหน่อย คุณวอแวร์พอจะลดให้บีมอีกสักหน่อยได้ไหมคะ
คือ
นะคะคุณวอแวร์ นะคะ
จริงๆมันลดไม่ได้แล้วครับ แต่เพื่อคุณบีมผมยอมก็ได้ ลดให้ 10%ครับ
ขอบคุณนะคะ คุณวอแวร์นี่ น่ารักที่สุดในโลกเลยค่ะ
ถ้างั้น เดี๋ยวผมขึ้นไปแก้ใบเสนอราคาให้นะครับ คุณบีม
ค่ะ คุณวอแวร์ บีมจะรอนะคะ
ครับ
บีม
อ้าว ออม
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
โถออม ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า คนที่เรียนดีได้ที่หนึ่งแบบเธอเนี่ย จะตกอับ ถึงขั้นต้องมาเป็นแม่บ้านแบบนี้ ส่วนฉัน ตอนนี้มีทั้งบ้าน มีทั้งรถเลยนะ นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจเรียนนะเนี่ย
ถ้าเธอจะมาดูถูกกันแบบนี้ ฉันขอตัวนะ
อุ๊ย โทษทีนะ พอดี มันหลุดมือน่ะ
หลุดมือเหรอ ได้
แกกล้ามาใส่ฉันเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ผู้จัดการ
มันเกิดอะไรขึ้น
คุณวอแวร์ช่วยบีมด้วยค่ะเนี่ยออมมันปากระดาษใส่บีมค่ะ เจ็บกายยังไม่เท่าไหร่ แต่มันแซะ มันดูถูกบีม มันทำร้ายจิตใจบีมค่ะ
มันไม่
ไม่ต้องพูด เธอขอโทษคุณบีมเขาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น ฉันตัดเงินเดือนเธอแน่
ไม่ค่ะ เพราะฉันไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อน แล้วตอนนี้บริษัทยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนมาตั้ง2 เดือน ยังจะตัดเงินอีกเหรอคะ
เธอรู้ไหม ทำไมเธอถึงไม่ได้เงิน ก็เพราะบริษัทถูกขายไปแล้ว รอเจ้าของคนใหม่เข้ามา พวกเธอถึงจะได้
มิวแบ่งไข่ไว้2 ลูกนะ เอาไว้กินตอนเย็น
ได้ มากินกัน
อืม มิว
ขอบคุณน้อง
กินอะไรกันอยู่เนี่ยน่าอร่อยเชียว
เอาพ่อสวัสดีค่ะ
ดีจ้ะ
สวัสดีครับ
ดี
มาได้ไงคะเนี่ย
ก็มาหาหนูนะสิลูก
ค่ะและนี่พ่อกินข้าวหรือยังคะ
ยังเลยลูก
งั้นมานั่งกินด้วยกันสิคะพ่อ
เอาสิงั้นพ่อนั่งกินก่อนนะ
ค่ะ
นี่ครับพ่อ
ขอบใจจ้ะลูก พี่ออม
คะ
แล้วเงินเดือนที่เขาค้างอยู่ได้กันหรือยังแล้วลูก
ยังเลยค่ะพ่อผู้จัดการเขาบอกว่าต้องรอให้เจ้าของคนใหม่เข้ามาก่อนถึงจะได้ค่ะ
พรุ่งนี้แหละ ทุกอย่างก็จะจบแล้วล่ะลูก
ก็เห็นว่าช่วงนี้อากาศร้อนๆก็เลยช่วยดับร้อนให้เธอไง
ร้อนเหรอ ได้
นี่เธอกล้าสาดน้ำใส่ฉันเลยเหรอ
ก็เธอบอกว่าอากาศมันร้อนไม่ใช่หรือไง
ออม
ผู้จัดการ
นี่เธอกล้าทำแบบนี้กับคุณบีมเลยเหรอ
คุณวอแม่ ช่วยบีมด้วยค่ะอย่าออมมันแกล้งบีมอีกแล้วค่ะ
แต่บีมเขาเริ่มก่อนนะคะผู้จัดการ
ฉันไม่สน ฉันจะไล่เธอออก
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับผู้จัดการ
แกมาก็ดีแหละ รีบเอาเยนี่ออกไปซะ ถ้าแกไม่กล้า ฉันจะไล่พวกแกออกทั้งคู่
นายไม่มีสิทธิ์ไล่ใครออกทั้งนั้น
พ่
อ๋อ นี่กลัวจนต้องฟ้องพ่อให้มาเบ่งเลยเหรอ นี่ลุง แล้วลุงเป็นใคร ถึงกล้ามาเบ่งที่นี่
จำไว้นะ ฉันชื่อชัชลิตชัยหนูเกต
โอ้ย ทำไมฉันต้องจำด้วยลุง ลกสมอง คุณวัน สวัสดีครับคุณวัน
สวัสดีค่ะคุณวอลแวร์ ท่านประธานคนใหม่กำลังจะเข้าไปที่บริษัทนะคะ ท่านชื่อชัชลิตชัยหนูเกตค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ท่านชัชลิตชัยหนูเกตค่ะ
ท่านประธาน
ใช่ ฉันนี่แหละประธานคนใหม่ของนาย แล้วฉันขอไล่นายออกด้วย ข้อหาที่นายโกงเงินเดือนของพนักงาน ฉันมีหลักฐานทุกอย่าง ว่าเจ้าของคนเก่าเขาจ่ายส่วนนี้มาหมดแล้ว
ผมขอโทษครับท่านประธาน ผมไม่ได้ตั้งใจครับ อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ขอร้องนะครับท่านประธานนะครับ
ส่วนคุณ
ค่ะ
ผมขอยกเลิกสัญญาการซื้อขายทั้งหมดที่ทำกับบริษัทคุณ
ท่านคะอย่ายกเลิกเลยนะคะดิฉันขอร้องแล้วค่ะไม่งั้นดิฉันจะต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด อย่ายกเลิกเลยนะคะนะคะ
มันไม่เกี่ยวกับฉัน พวกเธอไปทำอะไรไว้ ก็รับผิดชอบกันเอาเอง
ท่านประธา
ท่านประธาน
น
จบแล้วชีวิตฉัน
แล้วทีนี้จะเอาเงินจากไหนมาชดใช้เขาล่ะเนี่ย โอ้ย
หนูน้อยอามีมีแมวสีขาวขนปุย5 ตัว หนูน้อยอามีชอบไปดูวัวที่ฟาร์มคุณปู่ หนูน้อยอามีวิ่งเล่นทะไลไปเจอรูปู หนูน้อยอามีมีเพื่อนเป็นหมูและหนู5 ตัว